ค่ะมันกำลัง
ตอนนี้ก็ได้อืมตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
ที่มันถาโถมเข้ามาเรารับมือกับมันยังไงอะ
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแบบคนรอบข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนคลับของติ๊นา หรือว่าจะเป็น เอ่อ ทุกฝ่ายเลยที่ ที่เข้าใจเราค่ะ
พอ drama มันถาโถมอะค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยอม
ตัวติ๊นาเองแบบรับมือกับมันยังไง หรือว่าเศร้าไหม ท้อไหมที่คนมันโจมตีเราว่าเราอะไร
เอาจริง ๆ มันจะให้พูดว่าไม่เศร้าเลยมันก็ไม่ได้อะ มัน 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 มันก็รู้สึกแหละ แต่แบบแค่บางคอมเมนต์อะ เราแค่รู้สึกแย่จริง ๆ อย่างเช่นที่เขาไปพาดพิงคุณพ่อคุณแม่เราเนาะ คือ คือแบบ อย่างเช่นแบบเห็นข่าวไฟไหม้แล้วทำไมไม่ตามพ่อแม่เราไปล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกแย่มากกับคอมเมนต์พวกเนี้ยค่ะ
อุ๊ย อันนี้คือมันก็คนละเรื่องกันเลยเนาะ
ใช่ เราก็อยากให้แยกแยะประเด็นตรงนี้ด้วยอะค่ะ
อันนี้เราถึงขั้นอยาก
ตอน ตอนที่อ่านเจอคอมเมนต์เนี้ย ตอนนั้นเรายังไงคะน้ำตาเอ่อ
อยากฟ้องร้องเลยไหมหรือ
มีร้องไห้ มีอะไรกับ
ก็มันก็อ่านแล้วมันแบบมัน มัน มัน จิตใจมันแย่มากกว่าแบบแย่จริง ๆ อะ อืม
คิดอยากจะฟ้องร้องไหม?
ค่ะ ฟ้องร้องอันนี้ก็ต้องดูอีกทีอะค่ะ
อืม
แสดงว่าก็แอบแคปไว้ ไหม?
ก็ ก็ ก็มีบ้างค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นคอมเมนต์ที่หนักที่สุดที่เจอ
ตอนนี้ยัง
แล้วรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ คอมเมนต์ที่หนัก ๆ จริง ๆ มันจะเป็นเรื่องพ่อแม่มากกว่าที่เรารับไม่ได้เลยค่ะ
พอตอนนั้นพอเราเจอตรงนี้เยอะๆแล้วติ๊นาคนรอบข้างแบบเตือนแบบให้เลือกที่จะหยุดรับตรงนี้ไหมหรือยังไงหมายถึงแบบไม่อ่านไม่อะไร
จริง ๆ คน คนรอบข้างก็บอกว่าให้ ให้เราพัก Social ไปบ้าง แบบ แบบให้ห่าง ๆ ไปบ้าง เงี้ยค่ะ ก็พยายามเล่นน้อยลง แต่มันก็ แต่มันก็เป็นแบบ <tsk> พื้นที่ส่วนตัวของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ไอจี เฟซบุ๊ก เราก็ต้องโพสต์แบบ เอ่อ งาน โพสต์อะไรต่าง ๆ เนาะ เราก็ต้องเห็นแบบ เราก็ต้อง refresh ดู บางทีมัน จะเรียกว่ามัน skip ข้ามไปมันก็ไม่ได้เสียทีเดียวอะค่ะ
จริง ๆ กับ drama ที่เกิดขึ้น ขออนุญาตถามกับน้องอิงฟ้า ตอนนี้เราถือว่าเราเคลียร์หรือยัง หรือว่ายังมีส่วนไหนที่รู้สึกว่ามัน
ยังค้างคากันอยู่
ยังค้างคาอยู่
จริง ๆ มันก็ เอ่อ เราคุยกันเป็นเพื่อนตามปกติ ก็ติ๊นาก็ให้กำลังใจน้องตามปกติเลยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็มีส่งกำลังใจให้น้องบ้าง เพราะน้องกำลังเตรียมตัวประกวด
ก็ ก็ส่งกำลังใจให้น้องบ้าง อย่างล่าสุด อ่า ในไอจีที่เขามีโหวตกัน ติ๊นาก็ให้กำลังใจน้องก็ไปกดไลค์ให้ ให้กำลังใจนะ
ร่วมโหวตไหม
เชียร์ไทยแลนด์
ร่วมโหวตด้วยไหม
ร่วมโหวตเชียร์ไทยแลนด์ เขาให้แบบกดไลค์ให้คะแนนไง เราก็ไปไลค์ให้ ให้กำลังใจ
เออ
แสดงว่าเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเราตรงนี้ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมคะหลังที่เกิดประเด็นกัน โอ้โห แบบร้อนแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ เรื่องประเด็นเราไม่ได้ ไม่ได้ไปแตะตรงนั้นมากกว่า เป็นการให้กำลังใจมากกว่าค่ะ แบบ เออ ติ๊นาแบบให้กำลังใจน้องนะในการแข่งขัน เงี้ยค่ะ
ตินาอยากบอกอะไรสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้ดูอะไรทั้งหมด แล้วบอก แล้วยังไปคิดว่าเราเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันเกิดเรื่องเกิดราว เราอยากจะพูดอะไรตรงนี้ให้เขาเข้าใจเลย
ก็อยากจะ เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจติ๊นานะคะ แล้วก็ขอโทษทุกคนที่ไม่เข้าใจด้วย จริง ๆ แล้วติ๊นาแบบอยากจะให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็เข้าใจติ๊นาจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีเลยค่ะ
แล้วอย่างทางผู้ใหญ่กับพี่ณวัฒน์นี่คือมีการเคลียร์กันหรือยัง
อันนี้ติ๊นาไม่ขอพูดถึงดีกว่านะคะ